ย่อม
สีย้อมผมกาบะเกลือ
ผมก็บ่เชื่อ
เออก็เป็นเขาเอาบะเกลือไปเฮ็ด เคลื่อนกับเอามาย้อมผ้า ย้อมแหนะ สีย้อมผมตาบะเกลือ
บักเกลือไม่ยอมเสียตัว
เอาก็เขาไปเฮ็ดเป็นสีย้อมผมเนาะ
ผมก็ได้
อืม
เต้นอยู่แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พอๆกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ กับบรรยากาศยามค่ำครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเฮามามอบมาลัยทีมหลังบ้านนะครับ เป็นการมอบมาลัยให้ทีมหลังบ้าน ที่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นได้ให้มานะครับ หลาย มื้อแล้วล่ะ บ่มีโอกาสได้มอบนะครับเพราะว่าปู่เพิ่น บ่ว่างจักเทื่อนะครับนี่ มาลัยทีมหลังบ้านนะครับจาก จากอาจารย์หมอลำอินเตอร์ไทยศรีเกตนะครับ คนละร้อย แม่สมใจคนละร้อยนะครับ พ่อวินัยคนละร้อยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ คนละหนึ่งร้อยหมวดจุ๋มนะครับ หมวดจุ๋มบางพลี คนละสองร้อยนะครับ แล้วก็พ่อคึกกับแม่นัทนะครับ คนละหนึ่งร้อยพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ คนละห้าร้อยบาทนะครับ รวมแล้ว จากบาทละนี่พี่น้อง สองสี่หก เจ็ด พันสองนะครับ คนละพันสองไหม ปาด มา มามาป้าปูปู รับมาไล่เร็ว หลายมือเราไม่ได้รับ สองเดือนไอ้สองอาทิตย์นะสามอาทิตย์เหรอ นี่
เดี๋ยวถือเจ๊พึ่งโหรับหรือบ่ อ่านบ่
หมดเลย เนี่ย
เดี๋ยวค่อยอ่านไลฟ์ไปไหน
อ่านเดียว ตัวแว่นตา
บ่งบอกแห้งเนาะ บ่งบอกแห้งได้ใส่แว่นเลย แต่ได้ใส่แว่นแล้วนี่ก็แสดงว่าหลายเติบละ
ผู้ลงแว่นตาใส่เรา
ว้าว พ่อท็อปสุดยอดเลยอ่ะ
อ่านนี่ไปหลีอ่านอยู่ผู้เดียวมึงนี่
อ่านดิ
กูหลงแว่นตา
อ่านดิ
ฮะ ให้ยืม
จะอ่านเอา
เอา
อ่านผู้เดียวก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวอ่านมันจะส่ง
บ่เบิ่งดูเขานี่
แสดงว่าเงาเห็นสายตา ท่องก่อน เอาให้เอาให้ของก่อนจะค่อยออกคลิป
อ่านบ่ออกดอก
เอาลงอ่านบ่ได้
เอออ่านบ่ออก
พอยัง พอยัง
หมอลำ
หมอลำใส่ หมอลำมีหมอลำอยู่บ่
ก็นั่นเด็กคนแรกนะ
หมอลำอินเตอร์
เออเพิ่นใส่ชื่อว่าหมอลำอินเตอร์ ไทยศรีเกต
ไทยสิกิ แม่สมใจ
อ่านดังๆ
แม่วันแม่วินัย
พ่อวินัย
พ่อวินัย
พ่อวินัยแม่สมใจ
แม่วินัยใส่สิหมู่
ลง ไม่ประสงค์ออกนาม
โหดังๆนี่ออกคลิปอยู่
เนี่ย หมวดจุ๋มบ่
นักนัก
อ่าหมวดจุ๋ม
หมวดจุ๋มหมวดจุ๋มจำได้คนที่อยู่สมุทรปราการบอก
อืมหมวดจุ๋มบางพลี
ที่เคยมาหมวดจุ๋มจำได้จำได้ค่ะ
พ่อดำบ่หรือพ่อหยัง
พ่อคึกแม่นัด
พ่อคึกแม่นัด พ่อคึกแม่นัด
พ่อคึกแม่นัดเกาหลี
พ่อท็อป
อ่าพ่อทอบบางเสาธง
พ่อท็อปบางเสาธ
พ่อท็อปบางเสาธง
ง นี่ล่ะบ่ได้เข้าโรงเรียนดูเห็นบ่เนี่ย
อืม
หลายมือ
อ่ะรวมแล้วนะครับ
ห่างหายไปนาน
รวมแล้วนะครับปู่จะได้ จากพ่อท็อปห้าร้อยนะครับจากหมวดจุ๋มสองร้อยจากหมอลำอินเตอร์หนึ่งร้อยจาก แม่สมใจหนึ่งร้อยจากพ่อวินัยหนึ่งร้อยจาก เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยแล้วก็จากหมวดจุ๋มนะครับสองร้อยรวมแล้วปู่จะได้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพา
อื
เอ
ด
ม
อสาธุ
โอ้ยอวยพร
พ่อท็อปโอ้ยพ่อเลย
โอ
เอฟ้ซีเด็ก
ย
พ่อท็อปแม่หยัง
สันสันบอก
อ่าเอฟซี
ยัง
ทุกทุกทุกเออเออ
อาชีทุกคนนะฮะนะครับให้โชคให้หมานสันสัน
<laughs> สัน
โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองให้
สันสัน
เบิ่งดีละเงิน
อืม
เงินเข้ามือพันสองพุ่นเนาะ
มันหมาน
พันสอง
หาได้ที่ไหน
มันหมานเด้อ
ยางพัน <coughs>
เอ
ยางพันห้ลายมือเนาะอันเซลไปเซลมาบ่เอาบังเปิดจะเสือเนาะจะหายอยู่ได้เนาะ
ย เอิ้นแต่มันบ่มีเงินน้อยเนาะ
บ่ เอิ้นอยู่ดอกฮู้อยู่ดอก
มันบ่มีเงินน้อยแล้วมื้อวานก็เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นมาแวะคราวเดียวบ่
มา มันก็มี
บ่เห็น
ว่านี่มีธุระแหน่จักหน่อย
เพิ่นมีธุระฟ้าวเพิ่นฟ้าวไปบัดนี้เลยบ่ได้มอบบัดนี้
ว่าบ่บัง
พอดีมื้อนี้
มันคือเสยคักแท
มื้อนี้พ่อท็อป้ก็เลยมามอบอีก
มันว่า บ่
คนละห้าร้อยมันก็เลยเออพอดีเลยได้
นี่ของ
ใส่แบ่งพันเลยบ่ต้อง
สุดยอด
บ่มีเงินน้อยพอดี
อัน เจ้าได้เต้นรถแห่แท้
เต้นอยู่แล้ว
เต้นอยู่เลย
คนมาเต้นอยู่
เออ
มักเต้นเพราะว่า
อืม
เนี่ย
เต้นอยู่โรงเรียน
ก็เต้นแต่พี่ไปเลยแหล้ว
ได้จากบ้านนี่ไปจะทนเต้นบ่
แห่ไปแต่พี่แม่นบ่ แห่ไปแต่พี่บ่
โอ้ยแห่ไปเลยแหล้ว
เออเอางัวเขาขอกแต่เว้นไหน
ว่าว่าว่าเขาจะบนมือเท่า
<laughs> งวดใส่สิได้ออกคอด
อะไรวะทำไมฉันผิดพลาดตลอดเลย
ใส่ละประวันเอิ้นประวันมา ประวันเฮ็ดหยัง
โอเค บอกว่าอยู่หันบ่หนู บอกว่าอยู่บ่
อืม
ปะปะวันมารับมาไล่เนี่ย เออ บอกองค์หญิงบอกเอิญประวัน
มาได้รถ
มารับเลย
มาไล่หยังก็
ด่วนด่วนด่วน
มาไล่อันนั้นล่ะ
มาก่อน
สองร้อยอะไร
โหลดคลิปน้ำเดี๋ยวนี้ย่างสะดุดสะดุดขาเดี๋ยวนี้
ร้อยซาวจังซี้
ตำต่อซะ
อ่าจะจะเต้นรถแห่ ได้แฮะ
มือมือใดมืออื่นบ่
เขาสิเล่นฮอดเที่ยงคืนไหน
นำมืออื่นบ่
วันที่สิบสาม
ดูไป
ก็เต้นลุยฝนเลยฝนตกกัน
แต่ว่า
แล้วเจ้าต้องมาผูกแขนหลานน้ำใ
เล่น
แต่ว่าคันฝนตก
ด
ฝนตกกันลุยฝนเลยไงเล่นขี้ต้มเลย
อุ้ยปวด
เออ <laughs> เอ้ยปวดว่ะ
ปูว่าปูว่าเออ
รถแห่วัดสาวน้อยบ่
โมโหคือกัน ว่ารถแห่คันใด ถ้าเบิ่งเอา เซอร์ไพรส์เขาว่าเซอร์ไพรส์
รถแห่สาวน้อย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหูพับเนี่ยหูพับเนี่ยเห็นบ่หูพับ
เอาบะเขือตี
ฝนสิ ฝนสิมาก็บ่มาเว้ยโอ้ย
เอาบักฮวงเลย
บ่ฮู้
เกลือตีกบ
เอาบักฮวงดีกว่า จังไงดิ
เอาบ่หูแค่เนี่ย
ตีกบ ตีกบแล้วกบมันกระโดดไปกระโดดไปก็เอามะเขือ
อ่าน
หยังเขียนหยังอินเตอร์หมอลำอินเตอร์
แต่ละคน
ไทยศรีสะเกษ
เอาแว่น
ไทยศรีเกตหมอลำอินเตอร์ไทยศรีเกต
ต้องใส่แว่น
แล้วก็แม่สมใจพ่อวินัย
อืม
ไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
หมวดอุ๋ม
แต่ละคน
หมวด
หมวดจุ๋ม
จุ๋ม หมวดจุ๋
จำ
ใส่แว่น
มอยู่
ได้จำ
ใส่แว่น
หมวดจุ๋มอยู่ไอไอ
ได้ ผีเพิ่นมา
ปทุมแม่นปะ
ใส่แว่นตาส่วน
หมดจุ่มบางพี
อยู่ปทุม
อยู่ปทุมผิดพลาดแล้วเนี่ยอันนี้รถรถรถหักออก
หมดจุ่มบางพี
หมวดจุ๋มบางพ
ว่าว่าบ่ถือหักออีก
ใส่แว่นตา
พ่อดำแม่นัด
พ่อดำอีกเหรอ
ก็คือ
มีคนอ่านพอ
พ่อค่ำบ่
มีคนอ่านพอดำ
โคคึม
พอคึก
โคคึก
พ่อคือกะสละอือแน่ทอ
ผู้ใดก็
โอ้ยมาเอา
ปูก็อ่าน
มาเอา
ปูก็อ่านพ่อดำ
การบ่ออก
ปากกามันเขียนบ่ออก
พ่อท็อป บางเสาธง
พอท็อปหมอพาลอย
อ่ะ
สุดยอดเลยพอท็อป
ขอบคุณ เอฟ ซี คือ
เออขอบคุณ
ขอบคุณมาไล่นำใจ
เอฟ ซีนั่นแหละ
พ่อพ่อ พ่อ หมอลำอินเตอร์ไทยศรีเกตกา
แต่ละคน
แม่สมใจ พ่อวินัย
ให้แว่นเราได้เนี่ย
เอฟ ซี ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
ขนาดใส่แว่นได้เนี่ยปูวะปูวะขนาดใส่แว่นได้เนี่ย
หมวดจุ๋ม พ่อคึกแม่นัดเด้อค่ะพ่อท็อปบางเสาธงกับขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
ให้มาสำใดก็ขอให้ได้กลับไป หมื่นเท่า
เอาขึ้นมาแว่น แว่นนะ
เฮ้ยมาคุ้มถอดเอาในตาว่าว่าท่านจบเถื่อ
อวยพรบ่ต้องใส่
โอ้ยก็อวยพรให้เพิ่นจบก่อน
อวยพรบ่ต้องใส่แล้ว
ให้ได้หมื่นเท่าให้มีแต่ความสุขความเจริญ
กูดูก็วันอวยพรยาวมาก
เงินไหลนองทองไหลมาข่าวของไหลเต็มเฮือนเต็มซาน ไปหมองใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดหลอดฟังเด้อค่ะ สาธุ
อืม เดี๋ยวของ ป้านาง
อ่ะของป้านางนะครับ นี่ครับของป้านางมอบเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาพูดไปหมดแล้ว
เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อ่าน
ลำบ่ได้เอามือถือไม่พ่อใหญ่เอกเอาหรอบ่
เดี๋ยวเอาแว่นแป๊บนึง ขอแว่น
อ่านบ่สะดุดเพิ่นว่าเด้ แต่แท้แต่แท้เร่งจนว่า
อ่านอ่านผ่านโทรศัพท์บ่ได้เด้อามันตรงฟ้าเนี่ยสิ เดี๋ยว เอ่อ
อ่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนทีมงานหลังบ้านนะครับ
ขอบคุณ หมอลำอินเตอร์ไทยศรีสะเกษไทยศรีเกษเออ
ขอให้พ่อพ่อแม่เอฟ ซี ที่สนับสนุนเข้ามา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ กินบ่บกจกบ่ลง ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ
ใจ พ่อวินัย
ให้มีโชคมีลาภให้เงินทองไหลมาเทมาครับ
นะคะ แล้วก็หมวยจุ๋ม
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ
เอ่อ
ไหนมาซำใดก็ให้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับทีมงานหลังบ้านในเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
รางวัลน้ำใจ ลุงเดีย